เรียกว่าสวยน่ารักสปอร์ตใจดีก็ต้องยกให้กับเธอคนนี้แหละค่ะ ติ๊กต็อกเกอร์สาวชาวจีนน้องขุยอัน
กับโมเมนต์มิตรภาพสุดอบอุ่นที่หลายคนรอคอย โดยล่าสุดค่ะน้องขุยอันและน้องอินฮวา ติ๊กต็อกเกอร์สาวเกาหลีก็ได้เจอตัวจริงกันครั้งแรกค่ะ หลังจากที่ทั้งคู่ก็คุยผ่านจอกันมานาน ค่ำคืนพิเศษนี้ทั้งคู่ก็ได้ร่วมทานข้าวด้วยกันอย่างสนุกสนานค่ะ โดยงานนี้น้องขุยอันคนสวยก็ยังใจดีเป็นเจ้าภาพ จ่ายค่าอาหารให้อินฮวาอีกด้วยค่ะ การร่วมทานข้าวครั้งนี้ไม่ได้มาแค่เพียงสองสาวเท่านั้นค่ะมีเพื่อนๆอีกหลายคนที่มาร่วมทานอาหารด้วยกัน
ยัง
เรียกว่าเป็นโมเมนต์มิตรภาพที่น่ารักโลกออนไลน์สู่ชีวิตจริงนั่นเองค่ะ
จาก
แต่งานนี้แฟนๆก็ไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะเกิดดราม่าใดๆค่ะ เพราะว่างานนี้ทีมผู้ปกครองของน้องขุยอันอย่างพี่แจนก็มานั่งอยู่โต๊ะข้างๆนั่นเองค่ะ
哦，pay，哦，姑娘，pay pay。
We are pay, we are pay.
哦
Not not.
，Why？
怎么可以？ No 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 not. 卡家，卡家，来我来。
咔嚓咔嚓咔嚓。
打开。
Okay, everybody, see you guys, everyone. See you. Bye bye.
哎，有点亮啊。
สวัสดีค่ะทุกคน พี่แจนใช่ใช่ใช่ สวยมาก สวยมากเลยทุกคน แม่แจนขออนุญาตได้ไหมคะ สวัสสวัสดีเพื่อนๆแปดร้อยคน
โอ้แปดร้อยคนเลยเหรอ
แม่แจนสวยไหมทุกคน
มาทำอะไรกันอ่ะมาทำอะไรกันแหมตามติดชนะ
มาดูทีมผู้ปกครองค่ะ สวยใช่
ไม่สวยไม่สวยหรอกไม่สวย อินวาสวยกว่าเยอะ ดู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 เอวดิ
ตัวนิดเดียว ตัวเล็กตัวน้อยมากค่ะ เห็นไหม
อ๋อโอ้โห
ตัวเล็กมาก
啊，怎么<laughs>
เย้ ไม่ไม่เล่
ตัวเล็ก หุ่นดีมาก เห็นแล้วแบบ โอ้ โอ้
嗨，
แปดร้อยกว่าคน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆโอ้
โอ้สวยมากๆเลย
มี มีคนเยอะมาก สวัสดีค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ชอบพี่ๆไหมคะ
ใช่
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ด้วยมานี่มานี้
อามีสวยมากทุกคนสวยมากๆเจ๊สวยมากๆน่ารักมากสวยมากๆขอบคุณค่ะ
สวยมากๆขอบคุณค่ะ
ย้ายร้าน
เดี๋ยวเราจะละย้ายร้านแล้วนะคะ
谢谢哦，谢谢各位。
นะคะใช่แม่ขุยอัน move แล้ว move แล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายโอ้เอ่อช่องของผู้ปกครองจะลงไลฟ์แล้วนะคะ แม่มาคุมใช่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวผู้ปกครองต้องพาเด็กๆ ย้ายไปอีกร้านหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมาขึ้นไลฟ์อีกที สนุก
Want E E like 妈妈爸爸 E。啊啊妈啊妈妈妈啊！没啦，我再报一下，一百块没嘞。
可以吗？
一哦哦
哦，
下一个，下一个啊，下一个，要下一个吗？一，要
你喜欢我吗？
要还要。
你喜欢我？
我ชอบ朋友 like 妈妈。
啊！不要这样，死人了！是吧？
嗯，
是不是呀？他在说什么？
哇哦哇哦，意义来了，意义来了，意义。
他很像哎。
我什么是来了意义？
哦，真的有点像，很像，
真的很像，我说很像，
那个好像
真的很像，我说了 Edison，
我听成了
Beautiful Edison，真的很像 Edison，
阿玛阿玛，
太像了。
啊
哇哇哇，这个胸肌有有我我。
อร่อยไหม
放冰箱里会比较好吃。
อร่อยไหม พูดไหม โอ้ น่าสงสารมากๆจ้า
好ไม่ได้โซอินค่ะ
ไม่ค้าได้
พี่เลี้ยงข้าวได้ขอเที่ยวไม่ได้
จริง ๆ พี่แจนค้าไม่ได้นะ
ได้ค่ะ พี่เลี้ยงได้ค่ะ พี่เลี้ยงข้าวได้ค่ะ ได้ค่ะ
Say thank you พี่เอนะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะแอม รักคุณนะ รักคุณนะขอบคุณค่ะ
ดูซาก สุดยอด โอ้ย เฮ้ยรถ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ